จุดมุ่งหมายผมก็คือเราต้องทำให้ทุกวันมันดีกว่าวันนี้ครับที่นี่ให้อิสระในการทำงาน ผมชอบที่จะอยู่ในห้องแลบมากกว่า ข้อมูลเหล่านั้นจะไม่สูญหายไปไหนได้ไอเดียมาเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมตั้งเป็นสมมติฐานขึ้นมา ถ้ามันใหม่กว่าเราก็จะมีประเด็นที่มันแตกต่างจากคนอื่น
สจลของเรามีนักวิจัยที่มีศักยภาพสูงมากๆ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มีนักวิจัยชั้นแนวหน้าของโลกและของประเทศรายการ InnoTalk จะนำทุกสิ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์มาพูดคุยกับทุกคน เพื่อให้รู้ว่ากว่าจะเป็นนักวิจัยระดับโลกและระดับชาติต้องดำเนินการชีวิตอย่างไร
จบการศึกษามาจากพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ แล้วก็มาต่อ ในระดับ บัณฑิตศึกษาป.โท ที่ป.โทและป.เอกครับที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นรองศาสตราจารย์ดร.กอบชัยเดชหาญครับเป็นที่ปรึกษาทำงานวิจัยเกี่ยวกับ การออกแบบวงจรรวมวงจรอิเล็กทรอนิกส์ปะนี้งานวิจัยที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นการออกแบบวงจร แล้วก็ระบบที่สามารถสร้างเป็นวงจรรวม สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานในระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โทรคมนาคม ในกรณีที่เป็นวงจรที่ใช้แรงงานต่ำๆเนี่ย ก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้งานในอุปกรณ์ประเภทพกพา แล้วก็ระบบชีวการแพทย์ ถ้าในเชิงพาณิชย์หรือในเชิงที่เป็นอุตสาหกรรมอาจจะไม่มีหรือน้อย เพราะว่า โดยรวมแล้วประเทศของเราเนี่ยในเชิงอุตสาหกรรมที่ support งานระดับสูงแบบนี้มันไม่ค่อยมีครับ งานวิจัยที่เราทำเนี่ยก็จะเน้นไปที่การตีพิมพ์ในวารสารวิชาการที่เป็นนานาชาติ ประโยชน์ที่เราเอาไปใช้งานได้ก็ เป็นฐานข้อมูลอยู่ในระดับนานาชาติ ปัจจุบันฐานข้อมูลเนี่ยสามารถจะบ่งบอกได้ ว่าในแต่ละประเทศเนี่ยตีพิมพ์ปีหนึ่งกี่ document มีมหาลัยไหนบ้างที่ตีพิมพ์ปีละกี่ document แล้วก็มีนักวิจัยตีพิมพ์กี่ document ต่อปี ซึ่งฐานข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถจะเอาไปใช้ สำหรับเป็นตัวชี้วัดเป็น factor ตัวหนึ่งที่สำหรับใช้ในการจัดอันดับ ranking ของมหาวิทยาลัยได้ครับ การทำงานด้านนี้ก็สืบเนื่องมาจากการตอนเรียนในระดับบัณฑิตศึกษานะครับปริญญาโทปริญญาเอก ก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับที่ทำเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่การตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติเป็นหลัก เพราะว่าการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติเนี่ยมันก็จะเป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในฐานข้อมูลให้กับคนรุ่นหลังๆได้มาศึกษา ข้อมูลเหล่านั้นจะไม่สูญหายไปไหนจะอยู่คู่กับโลกนี้ไปตลอดนะครับ อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจที่ ที่ทำให้เราทำงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์ตรงนี้ ข้อดีของลาดกระบังก็คือหนึ่งก็คือมีความเป็น friendly คือมีความเป็นพี่เป็นน้องค่อนข้างสูงจุดเด่นเลยครับที่นี่ให้อิสระในการทำงานสนับสนุนให้เราสามารถจะ ทำงานวิจัยได้ครับและอีกอย่างหนึ่งก็ในลาดกระบังเราก็จะมีนักวิจัยเก่งๆหลายคนนะครับที่ตีพิมพ์เป็นมีชื่อเสียงอยู่นะครับได้เห็นได้สัมผัสกับบุคคลเหล่านั้นนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำงานวิจัยของเราด้วยการไปทำงานข้างนอกเราอาจจะได้เงิน แต่ อาจจะไม่มีผลงานในเชิงวิชาการแต่ในกรณีที่ทำงาน ตีพิมพ์หรือที่ทำงานเป็น paper เนี่ยอาจจะไม่ได้เงินหรืออาจจะได้เงินน้อย แต่มันก็ได้ ส่วนอื่นเสริมเข้ามาอย่างเช่นมีผลงาน เป็นที่ประจักษ์ประเภทนี้ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนซึ่งผมชอบที่จะ อยู่ในห้องแลบมากกว่าครับไม่ค่อยชอบออกไปนอกสถานที่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ให้ทุน ในการ ทำวิจัยนะครับเป็นทุนของสถาบันให้หน่วยงานคริสให้มาการตีพิมพ์เนี่ยมันจะต้องมีเพจชาร์ตซึ่งถ้าไม่มีหน่วยงานตรงนี้เข้ามาช่วยก็จะทำให้เรา ไม่สามารถตีพิมพ์อันนั้นได้การตีพิมพ์เนี่ย ถ้าเราตีพิมพ์แบบ Open Access ก็จะทำให้นักวิจัยหรือคนอื่นเนี่ยสามารถจะเข้ามาอ่านงานเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถจะเอางานของเราเนี่ย ไป cite ไปอ้างอิงนะมันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยมีการเผยแพร่มากยิ่งขึ้นสำหรับความร่วมมือในต่างประเทศก็มีความร่วมมือกับนักวิจัยจากประเทศสาธารณรัฐเช็กนะโปแลนด์แล้วก็อินเดียซึ่งอย่างสาธารณรัฐเช็กเนี่ยเขาจะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้จำลองการทำงาน ซึ่งประเทศเรานี้ค่อนข้างจะจำกัดในเรื่องซอฟต์แวร์พวกนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่มีราคาแพง ก็เราก็จะใช้ความร่วมมือตรงนั้นครับการวิเคราะห์วงจรชั้นสูงเชิงลึกอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ความร่วมมือจากนักวิจัยจากโปแลนด์เนี่ยแล้วก็มีอินเดียบ้างเล็กน้อยครับก็ตอนนั้นได้ไป conference ครับก็ประชุมวิชาการใน แถบประเทศยุโรปก็เลยได้ไปรู้จักเขา จริงๆคนที่ทำงาน field เดียวกันเนี่ยก็มักจะอ่านผลงานของกันและกันอยู่แล้วล่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้รู้จักกันแล้วก็ได้คุยกันครับก็เลยมีการแชร์ งานวิจัยด้วยกันครับก่อนอื่นเราก็ต้องมีความชอบในงานในการทำงานวิจัยเราชอบในงานนั้นๆก่อนครับสำหรับงานวิจัยที่ทำก็เน้นการตีพิมพ์นะครับก็จะต้องหนึ่งก็คือต้องเป็นคน อ่านเยอะๆครับอ่านหนังสือเพราะว่างานวิจัยเนี่ยตีพิมพ์กันอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ชอบการอ่านหรือไม่ชอบการเรียนรู้มันก็จะไม่สามารถจะทำงานได้อย่างต่อเนื่องตื่นเช้าผมก็จะ ปกติถ้าไม่ได้ทำอะไรผมจะ อ่าน paper พวกนี้ครับ เพราะว่าตอนเช้าๆสมองมันจะโล่งก็ อ่านไปแต่ช่วงบ่ายๆก็จะทำงานในห้องแลบช่วงเย็นๆก็อาจจะมีพักผ่อน สังสรรค์ครับ หนึ่งก็คือเป็นคน ช่างคิดนะครับ คือคิดนอกกรอบ ก็คือสมมุติว่าเรามีโน้ตฮาวของเราอยู่เนี่ย ถ้าเราไปอ่านงานวิจัยของคนนี้คนอื่นเนี่ย ถ้าเราเอางานของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้งานกับงานที่เราได้ไอเดียมาเนี่ย มันจะดีขึ้นไหม ตั้งเป็นสมมติฐานขึ้นมา แล้วก็มีการทดสอบ มีการจำลองการทำงานนี้ขึ้นมาครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะ ตีพิมพ์งานวิจัยเนี่ย หนึ่งเราก็ต้องถามตัวเราเองอยู่เสมอว่า งานวิจัยที่เราทำเนี่ยมันมี ข้อดีหรือว่ามันใหม่กับเขายังไง เพราะว่าถ้างานวิจัยเราใหม่กว่าเขาเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเรื่องที่จะเขียน เรื่องที่จะคือการเขียนงานวิจัยเนี่ยคือการเล่า เรื่องราวสิ่งที่เราทำ ถ้ามันใหม่กว่าเราก็จะมี point มีประเด็นที่เราเขียนขึ้นมา ที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ถ้าเราทำงานแล้วเจออุปสรรคโดยส่วนตัวผมจะเก็บงานนั้นไว้ก่อน แล้วก็ไปหาแนวไอเดียงานใหม่ทำ ครับ <laughs> แล้วถ้าวันไหน เราศึกษาข้อมูลอะไรเจอวิธีแก้ไขเราก็จะกลับมาทำงานเก่าที่ค้างไว้ครับ จุดมุ่งหมายผมก็คือเราต้องทำให้ทุกวันมันดีกว่าวันนี้ครับ